การได้สดับเงี่ยหูฟังถ้อยคำมาแสนเจ็บปวดนั้นมันคงจะง่ายในมุมมองของคนที่ต้องยอมรับแต่ในทางกลับกันการกล่าวขอบคุณที่ฆ่าวานในเนื้อเรื่อง The Evil Defining ก็เป็นสิ่งที่เอแฮบทำไม่ได้เช่นกันและแน่นอนเรากำลังพูดถึงแม่นางปลาส้มรูดเสาอย่าง Ishmael The Pequod Captain โดยชี่ขาเดี่ยวเต้นรูดเสาเวริตี้สาย bleed ประเภทการโจมตีแบบแทงล้วนและแพ้ทุบแต่แลกมากับความสามารถที่เธอนั้นเพราะจะเป็นทุกอย่างให้กับ manager ทั้งตัว damage support ได้นำหมดยกเว้นผัวคุณ skill หนึ่งอิชชี่จะเข้าไปจิ้มเป้าหมาย2ทีแปะเลือดใส่เป้าหมายถ้ามีเพื่อนในทีมและ skill ที่หน้า dashboard อยู่ติดกับอิชชี่จะได้ buff defense level up เพิ่ม2แต้มและถ้าคนที่อยู่ช่อง skill ซ้ายสุดจะได้ buff ดูดตีนตามสี skill เพิ่มเติมหากเรียงสีเดียวกันกับคนที่ได้ buff จะได้ protection เพิ่มเติม skill 2อิชชี่ใช้ฉมวกกระแทกปาใส่เป้าหมายและดึงกลับพร้อมแปะเลือดและไฟใส่ศัตรูถ้ามีเพื่อนในทีมและ skill ที่หน้า dashboard อยู่ติดกับอิชชี่จะได้ buff เหรียญโม3แต้มและมีโอกาสลากเพื่อนมา yapping ใส่เป้าหมายด้วย skill 1จากการใช้สี skill เดียวกันตั้งแต่ 2 อันขึ้นไปสำหรับเพื่อนที่อยู่ช่อง skill ฝั่งขวาติดกับอิชชี่ skill 3อิชชี่จะเข้าไปกระแทกเป้าหมายทิ่มเสาเข็มด้วยฉมวกหมุนเสา2เหรียญและการโจมตีครั้งสุดท้ายจะทำการเสียบฉมวกลงไปใส่ศัตรูทุกการออก action อิชชี่จะแปะสถานะเลือดและ burn ใส่ศัตรูเมื่อตีมอนแล้วติด stagger พอดีจะได้ค่าสติให้กับตัวเองและให้ buff crit กับตัวเองแล้วก็เพื่อนในทีมไม่รู้จะแนะนำอะไรต่อเพราะเธอนะคือทุกอย่างที่คนเล่นต้องการแน่นอนว่า ASMR หูจะจัดจนต้องปาหูฟังทิ้งด้วยใครสนใจอยากได้มาเก็บวานหรือเอามากระแทกหน้า a h a b ก็สามารถกำเศษไปแลกได้ที่ร้านค้าแลกเศษในส่วนของซีซั่น3นะครับผม